ครับมาดู ดี ซี เจ็ดสิบห้านี่แหละครับ เจ็ดสิบห้าซุปเปอร์ ป๋าบอกซีลคอเพลามันรั่วแล้วมาช่วย ป๋าเปลี่ยนซีคอนเพลามาหน่อยนะครับ ซุปเปอร์ ก็ซื้อมาได้สักปีหนึ่งแล้วละครับ เออเร็วแรงดีนะรถเนี่ย หลักๆก็ไม่มีอะไรนะครับซีลคอเพลารั่วเยอะป๋าก็เลยว่ามาช่วย เปลี่ยนซีลคอเพลา เนี่ยเนี่ยมีอีกตัวหนึ่ง ไอ้ฉะนั้นตัวนี้ไม่ค่อยดีป๋าก็เลยต้องไอ้ซื้อตัวนี้มาทำงาน อ๋อคล่องดีนะ ใส่ไปแล้วละครับ เปลี่ยนซีลคอเพลาไปตัวหนึ่งแล้วก็โอลิงตัวหนึ่ง แล้วก็ตรวจเช็คแรงดันไฮดรอลิก เจ็ดสิบห้านะครับตัวเนี้ย กำลังฟังเสียงกันอยู่ว่าไอ้อดอดเสียงหอนเนี่ยมาจากไหน ก็เชื่อได้นะฮะ สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ ทดสอบกันหน่อยโอ้นิ่มเลยเหรอ เครื่องไม่โหลดนะไม่มีควัน เครื่องมันแห้งแค่เครื่อง ป๋าลองหงายมุงกี่ข้างไปบ้างกันนะ บ่เอาหงายหงายหงายค้างไว้เลย ไม่หงายหงายหงายค้างไว้เลย ไม่มุงกี่เฉพาะมุงกี่ เออ ดึงไป
หืม
ดึงดึงหงายมันไป เออข้างข้างนี้ไม่ต้อง
แค่นี้บอก
เออ ผมจะดูเสียงวนๆมันอ่ะนะ
มันเขาดันไว้
เออปล่อย เออดัน ดังอยู่ปั๊มนะป่ะ เดี๋ยวเด้อ เอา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 วางวางแล้วกันป่ะ เอาเบาเบา เบาเครื่องเลยดับดับก่อนป่ะ โอ้แห้งครับรถ เดี๋ยวดูก่อน
อืม บอกมันร้อนไปนะ ไม่ยาก
แรงแรงจัด ป๋าตั้งโฟอยู่ไม่ได้เลยเด้อเพราะมันดึงเครื่องแล้ว ตั้งความเร็วอีกไม่ได้แล้วเออเพราะว่าเครื่องมัน มันตั้งไว้หลายแล้ว
ญี่ปุ่นของเรา
<laughs> สังเกตว่าเวลาเขาอัดเขาไปสุดน่ะนะ เออกันเครื่องกันเครื่องมันตกหรือมันทีเขาจะตั้งเพิ่มไม่ได้ อ่ะโอเคอาจารย์บางเอาผ้ามาให้หน่อย ผ้ามาเช็ดหัวหมูมันหน่อยอยู่แล้วล่ะ <coughs> ถ้ารั่วมันไม่ได้อยู่นานขนาดนี้ นี่ครับรุ่น เจ็ดสิบห้า ของป๋ามันคือขีดแปดพุ่นตัวนี่ ว่าแต่รถรุ่นเก่าว่าแม่นเด่น รถเจ้า ใช้งานขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ เจ็ดหมองหัวหมูหมองหูล่างมันจานปัง เออหมองหูมันไหลออก โน้นข้างล่างข้ามเบิ้ง เออเขาเปิดมันไหลหันแหละ ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับตัวนี้เร็วแรง
มันหัวมันก็สิบอกลง
เออ pressure ไฮดรอลิก สูงมาก เครื่องก็ เอาไม่ไหว ปิดเบรกกันตรงนี้นะครับ จานปังก็เบิ้งกันนะมันรุ่นใดเยอะนี่ตาเนี่ยไม่เห็น รุ่นเบิ้งรุ่นรถเห็นเนี่ยซ่อมแตรถจะรถรุ่นใด รุ่นเดโกเบ รุ่นแปดบ่ จานปังก็เอ๊ะแต่เสียเมื่อใช่อ่ะ
เจ็ดสิบห้าขีดแปด
เออ
เอส เค เจ็ดสิบห้าขีดแปด
แล้วใครบอกมัน รุ่นห้ารุ่นหกโอ้ผู้โทรบอกก็บอกว่ารุ่นหก
แปด
เออโอ้ง่อง <laughs> โอเคนะครับ ปิดเบรกกันตรงนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับจะเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับผม